โอ้ย
เอ๊ะ นิ่มๆ
คนคนคน
อ๋อ นี่คนเหรอครับ ขอโทษนะครับ โอ้ I'm lost. Excuse me, hello, I'm lost.
Hello, Mister Lost. I am กำไล Nice to meet you, Mister Lost.
โอ้ยผมไม่ได้บอกผมชื่อ lost ครับ ผมบอก I am lost แปลว่าผมหลงทางอะครับ
อ๋อ
คือเอ่อ how can I go to the mall บางกะปิ
เอ้ย The Mall บางกะปิ
อ๋อ
ไม่ต้องใส่ verb to he
อ๋อ
พูดเสียงสูงไม่ต้องสูง
อ๋อ
รู้ว่าเป็นประโยคคำถามแต่ว่าไม่ต้องเสียงเสียงสูง
โอเค uh, how can I go to the mall บางกะปิ Yes.
You can go to the mall บางกะปิ by bus.
ฮะ go by bus ไปทางก้นนี่นะครับ
Yes. โอ้ก็บอกว่าค่อยๆเลี่ยงค่อยๆเลี่ยงเพราะหลบลิสีดวงเดี๋ยวลิสีดวงแตก
โอ้ย
ว้ายจะไปทางก้นได้ยังไงกันเล่าบอก by bus by bus by รถน่ะรถน่ะ
รถเมล์นี่นะครับ
เออ
โอ้ยคุณครับ go by bus มันไปทางก้นครับ ถ้าจะถ้าจะนั่งรถเมล์ต้องออกเสียงดีๆออกเสียงว่า
bus
bus สิครับ bus
bus โอ้
ออกเสียงตัวสะกดดีๆ bus
โอ้แต่เราออกเสียงผิด
เพราะถ้าไม่ออกเสียงว่า butt มันจะแปลว่า B U T T แปลว่าก้นนะครับคนนะครับไม่ใช่ไม่ใช่อุจจาระครับ
โอ้ you can go by bus ขอโทษขอโทษขอโทษ
ครับสรุปแล้วว่า uh, which which bus goes to the mall บางกะปิครับ
The mall บางกะปิ we are going the same way เราไปทางเดียวกัน
อ๋อครับ
Okay, you can take four R หนึ่งสามเจ็ด
พอ
Yes หนึ่งสามเจ็ด yes yes
หนึ่งสามเจ็ด โอ้พอหนึ่งสามเจ็ด
yeah yeah
Oh, I'm I'm sorry, I don't understand.
Why?
นี่เจ๊ พูดอย่างนี้เขาจะไปรู้เรื่องได้ไงเห็นไหมเนี่ยว่าเขาเป็นฝรั่งฮะ
เอาไหม เออ
ปอหนึ่งสามเจ็ดใช่ไหม
เออเออเออ
ต้องพูดว่า Air Condition Bus number one three seven
อ๋ออ๋อดีมากเลยพ่อหนุ่ม Thank you very much. So is this the bus stop?
The bus didn't stop yet.
ฮะ
The bus ขับอยู่ยังไม่ stop เพราะยังมาไม่ถึงก็เลยยังไม่ stop
อืม
เข้าใจป่ะ
คุณครับเอ่อผมกำลังหมายถึงป้ายรถเมล์ครับ ป้ายรถเมล์
ไปรถเมล์ที่เวลาเรามารอรถเมล์เหรอ
เออ
The bus station.
โอ
โอ้ย้นี่เจ๊หน้าม้าแกลบ
ย
ผู้ตาย
คือคืออย่างนี้ bus station นี่ก็แปลว่าสถานีประจำทางเดินรถสายไกลนึกออกไหมหรือว่าขนส่งอ่ะหมอชิด
เอ อ
เออ
อย่างนี้
เอกมัยอย่างนี้
อ่ะถูกต้องอันนั้นเขาเรียกว่า
สายใต้ต่อใหม่
bus station นะ
อ๋อ
ส่วนอันนี้ที่เรานั่งอยู่นี้นะ
เออ
เออ
เขาเรียกว่า bus stop เข้าใจไหมไอ้เพื่อนตูนว่าไง
เอ้ย เอ้ยว่าแต่อธิบายได้ดีจริง ๆ เลยนะเพื่อนรักอะไม่เสียแรงที่มีเพื่อนเป็นกระเป๋ารถเมล์
โอ้แม่พ่อหนุ่มสองคนนี้เนี่ยนะ you are correct, you are correct.
ใช่นี่นี่นี่ผมนะโอ้ยคนเล็กนะ The Porn Magazine เยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นนางแอ่นนางนวลไฟกลางวันไฟกลางคืนโอ้ยเต็มเลยนี่มีแบบปฏิทินด้วยนะสนใจไหม
โอ้ย นี่นี่นี่ไม่ใช่ละอันนี้ you incorrect อันนี้ผิดแล้ว เมื่อกี้ฉันหมายถึง correct เนี่ยแปลว่าถูกต้อง ไม่ได้แปลว่า collect ที่แปลว่าเก็บสะสม นี่คุณป้าพ่อหนุ่มสองคนเนี่ยเขาพูดถูกแล้วนะป้า
โอ้ป้า How do you know I am old? Are you blind?
ฮะ
โอ้ยป้า จะไปหาว่าเขาเป็นตุ๊กตาบลายได้ยังไง ก็เป็นผู้ชายทั้งแท่งไม่เห็นเหรอ
ไอ้บ้าฉันไม่ได้หมายถึงว่าตุ๊กตาบายฉันบอกว่า Are you blind? คุณตาบอดหรือเปล่ามาว่าฉันแก่
ใช่ใช่แล้วครับเอ่อที่จริงแล้ว I I I am blind. I am completely blind บอดสนิทเลยนะครับ I lost my eyesight when I was just a little boy.
I asked my mother what will I be Que sera sera whatever
I ask my mother Que sera sera whatever will be will be.
will be
โอ้ย ไอ้สองคนเนี่ย
ทำไมอ่ะ
I am not kidding, okay? I'm not kidding.
Yes, I know you are not a kid, you an old man.
ใช่
โอ้ย นี่เมื่อกี้ฉันบอก I'm not kidding ไม่ได้พูดเล่น I'm not kidding ฉันน่ะตาบอดจริง ๆ คือฉันจะบอกว่า I lost my eyesight สูญเสียการมองเห็นเนี่ยนะ when I was just a little boy ตอนที่ฉันเป็นเด็กเล็ก ๆโอ้ย
อืม
แต่ฉันก็ยังใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้ไม่มีปัญหา because I still have my four senses. I still have sound ก็คือการได้ยิน I have touch ก็คือสัมผัส taste ก็คือการชิมหรือว่าได้รสชาติ แล้วก็ยังมี smell ก็คือได้กลิ่น อืม นะ แล้วฉันเนี่ยนะ ก็อยากจะขอบอกพวกแกว่า
ว่า
I have a sixth sense too.
ฮะ sixth sense ว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ลุง
ฮะ
นี่ลุงมี sixth sense จริงๆเหรอ ลุงสามารถสัมผัสอะไรได้เหรอ
เออเออ
อย่างเช่นนะ ตอนเนี้ยฉันสามารถสัมผัสได้นะ ว่านายเนี่ยกำลังมีเด็กตาม
ว้าย
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
อืม
เฮ้ยตุนตุนเพื่อนเราแกแบบไปทำอะไรอะไปทำใครท้องแล้วไปทำแท้งมาแล้วมีเจ้ากรรมนายเวรตามมาหรือเปล่า
โอ้
เอ้ย ไม่เคย โอ้
และเด็กคนนี้ไม่ได้มาคนเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย
มากับใครอะ
มากับแม่ของเขาด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่ของเขาเนี่ย หน้าม้าฟันเหยินเหงือกใหญ่ตั้งหาก
เฮ้ย
กลัวกลัว
เออนี่ไง
โอ้ย
ไม่ใช่นี่ ฉันไม่ใช่สัมภเวสีนะ ฉันเป็นคน
อุ้ย
I am human, not a spirit. ฉันเป็นคน and and I'm also pregnant.
เนี่ยท้องแก่ด้วย และที่แก่เนี่ยแก่ไม่เท่าหน้าด้วยนะหน้าแก่กว่าท้องอีก
อ๋อ
โอ้ เจ๊เจ๊
อะไร
แล้วทำไมเจ๊ต้องอารมณ์เสียขนาดนี้ด้วยฮะ Why are you so moody?
Because I fell off the bus.
เห็นไหมไอ้พ่อหนุ่ม
ฮะ
ฮะ
ฉันบอกแล้วไง ว่านายเนี่ยมีเด็กตาม และเด็กไม่ได้มาคนเดียว
เออ
มากับแม่ของเขา แม่ของเขาเนี่ยเป็นผีตายโหง ตกร่วงมาจากรถเมล์โดนรถเมล์ทับตายท้องกลม Fell off the bus เห็นไหม
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่ฉัน ฉันไม่ได้ตกล่วงลงมาจากรถเมล์ I fell off the bus ฉันตกรถเมล์ขึ้นรถเมล์ไม่ทันน่ะ
อ๋อถ้างั้นก็ไม่ใช่เด็กตามแล้ววิญญาณแม่แล้วล่ะโอเค
ฉันไม่ได้ว่าหล่นลงมาฉันตกรถเมล์ I fell off the bus เออพลาดรถเม
อ๋อ อ๋ อ อ๋อ I see I
ล์ไง
เอ้ย
see I see
เดี๋ยวมองเห็นแล้วเหรอ you can see
ใช่ I see you เป็นแผนกที่ฉันจะพาแกไปในโรงพยาบาลนี่แหละ
ฮะ
อ่ะ
นี่ I see ไม่ได้แปลว่ามองเห็น I see มันแปลว่าฉันเข้าใจก็ได้ I see เข้าใจไหม
อ๋อ อ๋อ เออ
Yes yes I see
เออ สรุปแล้วเนี่ยนะ ก็คือ you missed the bus
Yes I I missed the bus ฉันคิดถึงรถเมล์มาก
โอ้
เพราะว่าฉันตกรถเมล์ขึ้นไม่ทันนี่ I miss the bus สองชั่วโมงแล้วคิดถึงอยู่สองชั่วโมง
นี่ I missed the bus เนี่ยไม่ได้แปลว่าคิดถึงรถเมล์ miss ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าคิดถึง
อ้าว
อ้าว
miss the bus เนี่ยมันแปลว่าตกรถเมล์คือแบบพลาดรถเมล์เข้าใจไหมพลาดคันก่อนนะ
อ๋อเหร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 อ
ก็ที่ฉันพลาดรถเมล์ใช่ไหมฉันตกรถเมล์
เออ เออเขาไม่เรียกว่า fell off the bus อันนั้นแปลตรงตัวมันแปลว่าตกร่วงลงมาลงมาจากรถเมล์ต้องบอก
อ้าว อ๋อหล่น
I missed the bus เข้าใจไหม
อ๋อถ้าไปไม่ทัน I miss the bus
อ๋อไม่ ได้คิดถึงไม่ใช่คิดถึง
ไม่ได้คิดถึงคนละอันกันโอ
ไม่ได้คิดถึงด้วย
้
โอ้ตายแล้ว ตอนนี้ฉันไม่ miss the bus แล้วนะ เพราะว่า the bus has arrived ไปด้วยกันไหมเดี๋ยวบางกะปิว้าวโอ้แต่รถคันนี้ไม่มีแอร์
โอ้โห
ไหน
นะ
ไปเถอะไปเถอะ
อะเหรอ it's it's a normal bus not an air conditioned bus เหรอ อ๋อ normal bus อ่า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  I'm late แล้วอ่ะไปก็ได้ไปก็ได้
normal bus เออ bus เออ ไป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 
ไปไป
เอาไปไปไปรถรถเขาจะไปแล้วเหรอครับโอ้ใจเย็นหน่อยรอก่อนครับรอก่อนครับ
เขาไม่ได้จะไป เขาบอกให้จอดป้าย
อ๋อ
จอดป้ายเข้าใจเปล่า
โอ้ย
โอ้ตายแล้วก็คนท้องเนาะ
มามามาขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้ก็คนท้อง
เร็วป้า
โอ้
โอ้โหเจ๊เจ๊คุณครับ did you fart
ก็ฟาดอยู่นี่ได้สโลเลยก็ฟาดอยู่แกจะให้ฉันเหาะไปหรือยังไง
โอ้โห
เร่งอยู่น่ะ
ไม่ผมหมายถึง fart แปลว่าตดนะครับตดนะครับไม่ได้แปลว่าเร็ว
นี่ ถ้าจะจับจ้วงถามว่าฉันตดหรือเปล่า ฉันบอกได้ตรงนี้เลยว่าฉันตด
เอา
คนท้องก็ลมเยอะนะ
เอา
อ่าขึ้นขึ้นขึ้นเออเออเออ
โอ้ย เอานั่งข้างประตูนี่เลยสิ
อันนั่งไหนนะฮะ
นี่ไง
อ๋อนั่งนี่เหรอครับ
เออเออนั่งนั่งนั่ง
เออเห็น โอ้ย
โอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ข้างๆนี่เออ
ขยับไปอีก โอ้ตาย
โอ้ sorry sorry sorry
อ่าอ้าวไป
เฮ้ยน้องครับถ้าจะไปเนี่ยนะครับถ้าจะจอดป้ายเนี่ยผมจะได้ลงครับโอ้ยผมรีบไปนะครับเนี่ยยังไม่ไปสักทีจะจอดป้ายทำไม
ฝรั่งเอ้ยไม่ใช่ผมพูดว่าไปเนี่ยก็คือให้รถออกไม่ได้พูดว่าป้ายเพื่อให้รถจอด
เดี๋ยวกันนะครับจอดป้ายพูดยังไงนะครับ
ป้าย
แล้วให้รถออกพูดไงนะครับ
ป้าย
โอ้ทางนั้นรีบป้ายเลยครับ
โอเคลูกพี่ไป
โอ้ย
โอ้ย
มามามาขอค่าโดยสารด้วยครับป้าเร็ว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 
เอานี่ขอครึ่งราคาด้วย
หืม
โอ้โหนี่ ป้าอายุหกสิบเองเหรอ
อืมแกนึกว่าเจ็ดสิบเหรอ
อายุขนาดนี้ไม่น่าจะท้องได้นะอ้าว
สงสัยเป็นลูกหลงหลงมาเกิดว่ะ
อ่ะทำไมทำไม ลูกหลงมาเกิดเข้าท้องฉันไม่เข้าท้องหมาบ้านแกแล้วแกเสียใจหรือไง
ใช่
เออ
ไอ้นี่พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม Are you the conductor? Are you the conductor?
ผมอยากเป็นเหมือนคุณบัณฑิต อึ้งกิมกี
อึ้งรังสี
ขอบคุณครับที่แก้ให้ Now I'm a conductor and in the future I'm going to be a conductor too.
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อนตูนตูนคือ
ฮะทำไมครับ
เพื่อนบอกว่าเพื่อนอยากเป็น conductor
Yes.
แต่ในอนาคตเนี่ยเพื่อนก็อยากจะเป็น conductor อีกตกลงแกไม่คิดจะเป็นอย่างอื่นเลยเหรอวะ
Yes. แน่แน่นอนแน่นอน
นี่คือเขาเนี่ยหมายถึงว่าเขาเป็น conductor conductor ก็คือเป็นกระเป๋ารถเมล์แต่วาทยากรควบคุมวงออร์เคสตราเขาเรียกว่า conductor เหมือนกัน คือเขาจะมีหน้าที่คล้ายๆกันคือควบคุมคนที่อยู่บนรถเมล์แล้วก็ควบคุมคนที่อยู่ในวงออร์เคสตราไงใช่ไหมอย่างเช่นพ่อหนุ่มจะสั่งให้คนขับรถจอดก็ป้ายออกก็ป้ายไง
เออ
conductor
เออจะว่าไปลุงฝรั่งนี่ก็ฉลาดเหมือนกันนะเออคือตอนเนี้ยผมเนี่ยกำลังเรียนเป็นวาทยากรอยู่ แล้วระหว่างนี้ก็เลยมาทำงานเป็นกระเป๋ารถเมล์ไปก่อนเออแล้วพอเรียนจบเนี่ยผมก็จะได้เป็นวาทยากรสมใจอยาก
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สมน้ำหน้า It serve you right แหมมัวแต่คุยอยู่นั่นน่ะพ่อ conductor เนี่ยผู้โดยสารอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็ไม่ยอมบอกให้จอดป้ายดูดิเนี่ยจอดกระทันหันเลย
จะ fast speed ไปถึงไหนคะ ขอ slow บ้างอะไรบ้าง ที่คนเมื่อกี้ยัง slow ได้เลยอ่ะ ที่อย่างเงี้ย fast speed จังเลย สวยจัง
นี่
ออกไปคนขี้เหร่ไป นั่งนู่น
โอ้ ว้าว โอ้ she's so sexy.
Yes, she is so hot. เธอดูเร่าร้อนมากเลย จริงไหมครับหลวงพี่
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ การผิดลูกผิดเมียถือว่าเป็นบาป ผิดศีลข้อที่สามนะโยม นี่ขนาดตาบอดนะเนี่ย ถ้าไม่ตาบอดจะขนาดไหน อิตซิน
นี่นี่เดี๋ยวก่อน ตกลงเนี่ยมันผิดศีลหรือว่ามันบาปกันแน่อะไรเนี่ย งงฟังแล้วงงอ่ะ
โอ้โห ง่ายมากเลยนะเพื่อนไก่ sin อันเนี้ยมันไม่ได้แปลว่าศีล
เอาแล้วแปลว่าอะไรอ่ะ
มันเป็น sin ที่แปลว่าบาป
เอาเหรอเดี๋ยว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 ขอขอขอตัวก่อนนะ
เอออ้าว
โอ้พี่พี่ขอนั่งด้วยนะจ๊ะ
เอออ่ะหลวงพี่ครับ เดี๋ยวหลวงพี่นิมนต์ทางนี้ด้วยนะครับ ว้าวสไลด์ว่ะโอ้
อะไรวะนี่แรงตายเหรอฮะอะไรวะได้พรื้แล้วนะ
โอ้ยไม่รู้เรื่องเว้ย
อ่ะแล้วแกพูดอะไรอะไรวะ
ทำไมฉันคนละรุ่นกับแกแกมาอะไรวะอยู่ข้างหูนี่
เจ๊ผมเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมหัวไหล่ผมถึงเปียก You are drooling. Drooling ก็คือน้ำลายหกน้ำลายไหล so พ่อหนุ่มก็บอกว่า saliva ก็คือน้ำลายเนี่ยอยู่บนไหล่ saliva อะไรวะโอ้
คนหลับอะมันก็ต้องน้ำลายย้อยแน่
ลุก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 ให้พระนั่งหน่อย
ผู้ตาย
ลุกลุกลุก
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อหนุ่มไม่เป็นไร I will give up my seat. โอเค ไม่ต้องครับไม่ต้องยากไม่ต้องเกรงใจครับ
ไม่ได้ไม่ได้เกรงใจ คือว่าฉันเป็นผู้หญิงเนี่ยนั่งติดกับพระไม่ได้นะคะ I will give my seat to the monk.
มา
นี่เห็นไหมนักเรียนขำเห็นไหมพูดผิดที่จริงรู้ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยนะคะ ห้ามเนี่ยโดนเนื้อโดนตัวพระสงฆ์ The women are not allowed to touch the monk.
มา
และอ่าได้อีกนิดนิดๆเออนิมนต์เจ้าค่ะพระคุณเจ้า
เจริญพร
คุณ คุณทั้งสองคนเนี่ย คุณไม่เห็นป้ายเหรอ Don't you see the sign?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
แล้วแกเห็นเหรอ
เออเคยเห็นตอนวัยรุ่น
อ๋อเคยเห็นอ่ะทำไมป้ายมันว่าอะไร
อ่ะป้ายมันบอกว่า the seat is reserved for เก้าอี้เนี่ยนะ มันสำรองไว้สำหรับหนึ่งก็คือ handicap คนพิการอย่างฉัน
จ้า
The elderly ก็คือผู้สูงอายุคนชรา The children ก็คือเด็ก และที่สี่ก็คือ pregnant ladies คือคนตั้งครรภ์อย่างป้าคนนี้เขา
ลุกเลยลุกเลยนี่ ให้ป้าเขานั่งเลยนี่ป้าเขามีครบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสตรีคนชราแล้วก็คนท้อง แล้วก็เป็นคนพิการด้วยเห็นเปล่าฟันใหญ่มากลุกเลยลุกให้ป้าเขานั่งเลย
ป้านั่งไป
เออเออเออ
อ่ะไปไปไปค่าโดยสารลุงนี่ลุง
อะไร
ลุงฝรั่งนี่
อะไร
ชวนคุยอยู่ได้จะจ่ายไหมค่าโดยสารมั่วหรือเปล่าเนี่ย
เอาเอาไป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 ตังค์ตังค์นะ
โอ้ยนี่มันลอตเตอรี่
อ๋อนี่ลอตเตอรี่
ไปขายไปโอ้
อ๋อลอตเตอรี่จริง ๆ ด้วยนะ เออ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  How much is the fare?
Eight fifty.
eight fifty นะ โอเค
โอ้ How much is the fare? ไม่มีแฟร์เลย ไม่มีความยุติธรรมเลย
ไม่ยุติธรรมตรงไหน นี่เขาถามว่า fare เนี่ย มันคือ F A R E แปลว่าค่าโดยสาร ค่ารถเมล์เนี่ย ไม่ได้หมายถึง F A I R ที่แปลว่าความยุติธรรม
แม้ว่าจะอย่างนั้นก็ตาม The fare is not fair ค่าโดยสารไม่ยุติธรรม
เอ้า
แกเห็นว่าเขาเป็นฝรั่งแก หัวกระบาลศีรษะเธอ ริ้วรอยมาก่อนวัยอันควรเนี่ยนะพุงก็พุยเมียก็ทิ้งเนี่ยนะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวกันครับ คุณรู้ได้ยังไงครับเนี่ย
ก็ดูจากภายนอก
อ๋อเหรอครับอ๋อผมไม่ได้เห็นตัวเองมานานแล้วครับ ไม่รู้อะครับ
เออ ตรงนี้นะ
อืม
Rip off.
เฮ้ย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 จะรีบออกได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยขับได้ยังไงขับมีคนขับไปนั่งนี่ไป ไปเออโอ้ย
โอ้
ไม่ได้พูดว่ารีบออก พูดว่า rip off
อ่า
แปลว่าขูดรีด
เออ
ทำไม fare ของแกเนี่ยตั้ง eight fifty แปดร้อยห้าสิบบาท
โอ้ย เจ๊เจ๊พอเหอะพอเหอะส่วนพี่คนขับครับเมื่อกี้ไม่ให้รีบออกนะครับบอก rip off มันแปลว่าขูดรีดครับ
โอ้
เออ แล้วนี่เขาไม่ได้ขูดรีดผม แปดร้อยห้าสิบ ตัวนี้เขาก็เลยพูดสั้นๆ ให้ได้ใจความคือ แปดบาท ห้าสิบ เนี่ย ฝรั่งรวบตึงไปเลยเป็น แปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบ ฉันรู้แปลว่า แปดร้อยห้าสิบ
ไม่นะมัน แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบ ว่า แปดร้อยห้าสิบ ก็ได้ โอเคพ่อหนุ่มบอกไปเลยแปดบาท ห้าสิบ สตางค์นะ จะได้เต็มๆไปเลยนะ เจ๊คนนี้จะได้เข้าใจ
อ้าว you you ชิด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 
I'm not shit. เออฉันไม่ได้คลี because I'm shit already in the morning. คลีมาแล้ว
นี่พูด
โยม
ครับ
ถ้าเขาไม่ปวดก็อย่าไปบังคับเขา
คือ
มันเป็นบาป
ไม่ใช่ไงครับหลวงพี่คือผมบอกให้เขาชิดในครับ
อ่าพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มถ้าฝรั่งขึ้นรถเมล์เนี่ย
อ่า
จะไปบอกเขาว่าชิดชิดอยู่ชิดเนี่ยมันแปลว่า
ชิดไป
ให้เขาอะไปอุจจาระเข้าใจเปล่า
อ๋อ
คือเราต้องบอกเขาว่า move in move in เถิบเข้าไปข้างในแล้ว move up ขยับเข้าไปหน่อย
อ่า อ๋อ
เออ move in
ครับอ่าอ่า move in move up อ่าค่าโดยสารด้วยไปไปไปขอตั้งค์หน่อยครับ
ว้ายนี่คุณกำลังจะล้วงกระเป๋าฉันเหรอคะ
Mister Conductor ล้วงกระเป๋า pickpocket
เดี๋ยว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 ผมไม่ได้ล้วงกระเป๋าน้องเขานะครับ ผมแค่ล้วงกระโปรงเขาเฉยๆอะ
ฮะโอ้ยไอ้อันนี้ยิ่งแยกไม่ใหญ่เลยไอ้อันนี้มันพวก pervert พวกโรคจิตขึ้นรถเมล์ให้จัดการ pervert มีคนโดน
โอ้ยอะไรอีกอะไรอะไรอะไรเป็นอะไร
My water broke.
ฮะ
ฮะ
เจ๊
น้ำเดิน
น้ำเดินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยขับรถ
She's gonna deliver the baby.
ใช่ใช่ใช่
สีกา อย่ายกลูกให้ใครเลยมันบาป
Deliver the baby ไม่ใช่ว่าจะเอาลูกไปไว้ตามที่ต่างๆ เอาไปส่งถึงที่ แต่ว่ากำลังจะให้กำเนิดบุตร
เออ
Deliver the baby.
Deliver the baby กันจะคลอดลูก
ป้าใจเย็นๆนะ Don't worry, the hospital is closed.
The hospital is closed ทำไมจะไม่ worry ล่ะ ก็โรงพยาบาลมันปิดนี่นะ
โอ้
ส่งที่โรงพยาบาลเปิดสิ
เจ๊เจ๊ hospital is closed มันแปลว่า the the hospital is near มันอยู่ใกล้ๆนี่นะครับ
เออนะนะป้าป้าใจเย็นนะ อ้าวเหยียบให้มิดสมชื่อเลยพี่ ไป
รอดไหมเนี่ย
โอ้ยเจ๊ไม่ต้องกลัวหรอกครับ เจ๊จำเพลงนี้ไม่ได้หรอกครับ
อะไร
Que sera sera whatever will be will be
แปลว่าอะไร
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด เจริญพร
เร็ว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 
ไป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 